ชมพู่ครับโดนมือบล็อกไป
สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ อย่าตกใจว่าทำไมคลิปนี้ที่ผมอยากจะทำมาวันนี้ เพราะว่าเราก็ขออนุญาตเราเจอกันตั้งแต่ สิบหก ใช่ไหม แต่ว่าผมขออนุญาตเล่าให้ฟังว่าให้ชมท้ายเลยดีกว่า ผมอยากจะพูดเรื่องอะไร
เสิร์ฟ พยายามจะเสิร์ฟเรียบตะข่ายนะครับวิมลรัตน์
คือเผอิญว่าวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย ผมมีนัดพบจิตแพทย์ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครจริงๆนะครับ แล้วก็จะลาพักร้อนด้วยในวันนั้น แต่ว่าพอหลังจากที่ไปนัดเสร็จสรรพเดี๋ยวกลับมาบ้านเนี่ย คงได้เคลียร์คลิปอยู่นะครับในเพจ เอ่อ The Kids Alright อัจฉริยะพารอง แต่ถ้าว่างๆเนี่ยอาจจะได้คุยกัน อาจงานเสร็จก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ อย่าว่าผมนะครับ ต้นกล้าเนี่ยมีนัดมีอะไรทุกอย่างครบทุกอย่างแล้วเพื่อเตรียมพร้อม เดี๋ยวจะกลับมาเมื่อไหร่อาจจะได้คุยกัน แต่ว่าส่วนใครที่อยากเห็นคอนเทนต์ อะไรที่เพิ่มเติมอะไรที่อยากดูอ่ะที่รอคอยได้ดูแน่ครับ